สวัสดีครับ มื้อนี้กลับมาพ้อกันอีกแล้วนะครับ กับกินไปด้วยกันกับลูกอีสานเหนือนะครับ มาเวอร์ชั่นใหม่ วันนี้เราสิมาก้อยกันครับ จะไปเบิ่งนะครับ นี่ครับ ได้เนื้อมาก้อยด้วยวันนี้ แบบสิเฮ็ดแบบก้อยลอยเลือดนะครับ เบิ่งเบิ่งเป็นตาแซ่บ ขมๆเลย โอ้ย น้ำขี้เพี้ยนะครับ ต้มเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะทำเป็นน้ำซุปนะครับ น้ำซุปขี้เพี้ยขมๆ ก้อยสับนะครับ เมนูก้อยลอยเลือด เสร็จเรียบร้อย ขมๆแซ่บๆเลยครับ ก้อยก้อย
3 ปีนะ
โอเคครับ
ลกเอาไม่ได้
ก้อยเราก็สุกเสร็จแล้วนะครับ
ปั้นเครื่องหู
ก้อยลอยเลือด
เพื่อใส่เข้มลงไปกินกับมันหลายโพด
ไปรถเขา
คำเขาแม่ดอยเตา
ไก่ก็เฒ่าเด้อไปกินเด้อ
ครับ แนวมันกินยังไงนะ
ตับไก่ ตับพริกเอาน้ำเย็นขนมเด้อไปกินได้พอขนมปังขนมไข่
ขมอำลำครับ
บ่
กินไปสาธยายไปเด้อ
โทรศัพท์ข่อยแน่หามี
กับผักแล้ว แซ่บ
แล้วก็ห่วงเจ้าคือกัน
ต้ม ต้ม
โอ้ย จะสวยต้มก็ได้มาสัว
แซ่บ
คันเขาเจ้าขายดีก็ขอเวลาเขาเจ้าจักอย่างซ้า 20 มื้อเด้อล่ะ
จักมื้อกว่า
20 มื้ออย่างซ้า
รับรองก็บอกข่อยเว้า 10 มื้อหนึ่ง
อย่าเว้าไวหลาย
แซ่บ
เออ ก็สิเตรียม แซ่บ เตรียมเอกสาร ขมอำลำ เตรียมคนทำคนหยังออกมา
สิ้นเดือนนี่ล่ะ